ตาเธอ สบายดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ เตรียมพื้นที่ปลูกต้นเกล็ดมังกรอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะไปซื้อนำเพิ่นเพิ่ม ปลูกรอบบ้านหมดเลย พอมันขึ้นมันก็จะเป็นกำแพงเนาะ ก็งามดี อีกอย่างมันก็เป็นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นไม้ที่ดูแลง่าย แต่ถ้ามันขึ้นหลายนะงามเด้พี่น้อง ดินก็สิขุดยากนิดหนึ่ง เพราะเป็นดินแดง เป็นดินแห้ง ดินแบบว่า ต้องใส่น้ำไปนำ แล้วก็ขุดไปนำ แล้วก็บ่มน้ำไปนำ ขุดไปนำ เป็นดินที่เฮาถมมันเด้ มันแน่น ขุดง่าย ต้องได้บ่มน้ำไปนำ ขุดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว ผู้สุดผู้ แล้วก็เคลียร์พื้นที่รอบบ้านพร้อมเก็บเศษอิฐเศษปูน จนค่ำ เก็บเศษอิฐเศษปูนไปมา เพิ่นว่างัวเข้ามา ไปล้อมไอ้ลวด ล้อมลวดช็อตงัวอีก ค่ำกึกกะ เพื่อสิแล้ว เพราะว่าแค่เก็บเศษอิฐเศษปูนนี่ก็เพื่อสิแล้วแล้ว อิฐแตกอีกยัง อิฐไปเทหลังบ้าน เทใส่บ่อนกันเจื่อน บ่ให้มันเจื่อนบ่อนไอ้ชายคา อันนี้ก็สิเคลียร์พื้นที่ปลูกเกล็ดมังกรนะพี่น้อง ใส่เบิ่ง น่าสิปลูกรอบๆ เหมือนกับฝั่งหน้าบ้าน แล้วฝั่งนั้นก็สิปลูก แต่สิปลูกต้นไม้อื่นผสมนำ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะคะ อากาศก็ดีพี่น้อง สิพาพี่น้องชมวิว หน้าน้องอ้วนอยู่บ่ น้องอ้วน เพื่อสิขุดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ โอ้ ขุดเพื่อสิแล้วมันแข็งเนาะ ต้องได้ปล่อยน้ำลงนำ แล้วก็ขุดไปนำ แล้วก็สิไปซื้อเพิ่นมาปลูกบัดนี้ ในบ้านแหละของเพิ่นมันหลาย ก็สิซื้อมาปลูก นี่ พอเคลียร์พื้นที่รอบบ้านเสร็จนะ ก็สิโล่งประมาณนี้พี่น้อง นี่ หินมื้ออื่น มื้ออื่นเจ็ดสีกับแจมมาลาสิมาหา อาจสิบ่ได้เฮ็ดเวียกมื้ออื่น มื้อฮื้อนางต้องสิเคลียร์หิน นางสิกวาดหินขึ้นเป็นกองไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนางก็สิไปซื้ออิฐซื้อหยังมาก่อ เพราะหินมันก็ยังหลายอยู่ นี่ กวาดขึ้นไปรวมกัน เคลียร์แล้วก็สิเป็นโล่งๆ ประมาณนี้เนาะ บ้านที่เคลียร์ทำความสะอาด ยังบ่แล้วง่ายดอก ยังกองอยู่ มันเศษอิฐเศษหินมันหลาย หลายแฮง นี่ไงนางจะปลูกแบบนี้ นี่ จะปลูกแบบนี้ สบตาเธอกี่ครั้ง ไทรเกาหลีกำลังสัก อ้อมงัวพุ้น มันกินต้นหมากม่วงอ้อมฮอบสระน้ำ นี่จะปลูกแบบนี้ ปลูกยาว อาจสิปลูกฝั่งนั้นยาวเลยนะ สุด ต่อไปต้นไม้ก็จะเยอะ สบตาเธอกี่ครั้ง ปลูกง่าย บ่มีเหี่ยว ปลูกแล้วก็ติดเลย ชอบ รอดูน้ำอีก 10 มื้อ แต่มีความรู้สึกว่าสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะพี่น้อง แต่เห็นเพิ่นบอกว่าใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง 10 มื้อ ถึงสิฮู้ว่ามันใส แต่มีความรู้สึกว่าสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว พอใส่ปูนลงไปทั้งสองกระสอบ พริกก็พอปลูกแล้ว แต่ยังไม่มีเวลา สองกระถาง นี่ก็เคลียร์พื้นที่อะ สบตาเธอกี่ฉันเนาะ สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วน้ำนะ มันสิใสได้บัดนี้นะ เพราะว่าใส่เมื่อวานสีมันกว่านี้อีก นี่ สีเริ่มเปลี่ยน สีถากตรงนี้ใหม่อีกนะคะ เนาะ สีมันเริ่มใส ออกเป็นสีใสๆ เลย มีความรู้สึกว่าสีออกใสๆ นะ หากะคืนเดียว รอเบิ่งต่อไปเรื่อยๆ เขาบอกว่ามันต้องใช้เวลา ผักบุ้งก็จะได้กินแล้วค่ะ กำลังเริ่มสัด จักหน่อยก็ได้เก็บสิกินกับตำบักหุ่งแล้ว ถ้าเฮาตัด เฮาเก็บรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม มันก็สิออก ตะเว็นกำลังตกดิน ต้นดอกแก้วก็กำลังงาม อันนี้ผักหอมกำลังขึ้น หดผักก่อน อันนี้ผักหอมป้อม มีอินทผลัมต้นหนึ่ง ขอมีต้นตัวผู้ตัวแม่ แต่เขาก็ขอแค่มันขึ้นเป็นต้นก็พอ นางมัก นางมัก เพราะว่าเห็นเขาปลูกแล้วต้นมันขึ้นแล้วงามงาม ต้นใหญ่มันน่ะงามงาม ถึงสิบ่เป็นหมากก็ต้นมันงาม ปลูกประดับ 16 เก็บต้น ยามฝนหญ้ากินเบิด เหลือส่ำนี้ นี่ ก่อนนางสิอ้อมฮั้ว อ้อมลวดกันย้อนงัวสิกินใบหมากม่วงนาง หมากม่วงนางกำลังแตก กำลังแตกเขียวอุ้มถุม อ้อมรอบเบิดสุด จนบ่ได้พัก มื้อนี้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ จนบ่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายคลิปตอนเย็นทักทายสบายดี FC นะคะ บ่มีเวลาพี่น้อง คันได้เฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดเพลินแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วบ่มีเวลาเด้ บ่อยากเขาจับกล้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดแก๊กๆๆ ต้นหมากก็เริ่มแตกงามแล้ว ข้าวโพดก็เริ่มออก พื้นที่ก็กว้าง นางสิไปเสียบน้ำหดต้นไม้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่มีหยังเฮ็ดกะถ่ายอันนี้แหละค่ะ เพื่อได้ทักทายพี่น้องมื้อละคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ไปไส เฮาคาเฮ็ดเวียกในเฮือนในซานนี่แหละ มันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิด บางทีเวลามันไวๆ เด้ แป๊บเดียวไว หน้าอ้วนสิวขึ้น ไม่ค่อยได้แต่งหน้า เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ น้ำต้นเกล็ดมังกร รอให้มันแตกก่อนนะคะ อีก รถใหญ่ออกมาก่อน รถใหญ่ไปอันนี้อยู่ จั่งสิไปแก่ฝุ่นมาลง เก็บแปนก็เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บเป็นแปลนก็เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเออกิ๊กเกอร์ เสียบปลั๊กก่อน อันนี้ห้องน้ำนี่ค่ะ มันสิเป็นลายแบบนี้ เสียบไดร์อยู่ในห้องน้ำ นี่เนาะ ถ้าต้นเกล็ดมังกรที่เฮาปลูกตามกำแพงขึ้นแบบนี้ พี่น้องคิดว่ามันสิงามส่ำใด มันต้องงามเนาะ มันหนาเป็นแบบหนายาวเลย นี่ อันนี้แค่ปลูกบ่กี่เดือนนี่ นี่ยังหนา สิหนายาวเรื่องก็งาม ที่สีดำๆ อยู่ในกระถางดอกไม้น่ะ คือไฟโซลาร์เซลล์เด้พี่น้อง เป็นไฟประดับ มันงาม ตกค่ำมาแล้วบอกเป็นแสงงาม แต่ซื้อบ่แพงดอกพี่น้อง อันละ 15 บาท ในลาซาด้า หลอดละ 15 บาท แต่ความสวยงามเกินราคานะคะ มืดมาเป็นสีสันสวยงามมาก นางหดทุกๆ แลงเด้ นางนกต้นไม้มันกำลังสั่น หดทุกแลงโซแลงบ่ได้เว้น อยากให้มันโตเร็วๆ ไคแต่น้ำอยู่นี่มันแห้ง คันอยู่ในบ้านต้องได้มาแก่พี่ไปใส่ เพราะว่าน้ำ ไคแต่เฮือนอยู่บ่อนที่เจาะน้ำบาดาลและน้ำแห้ง เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ พี่น้องคะ ขออนุญาตรดน้ำดอกไม้กันเด้อ อันนี้ถ่ายคลิปทักทายสบายดีพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งหน่อยเบิ่งหน่อยหลายก็ภูมิใจจ้าพี่น้อง ทักทายแน่ เพราะว่าบางมื้อแกนบ่ได้ทักทาย <laughs> เฮ็ดเวียกคือเบิดมื้อเนาะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง สบายดีเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยนะจ้า สวัสดีค่ะ